ค่ะถัดมานี่ก็คือจะเป็นตัวอย่างการนำเสนอ ในส่วนของการทำงานของ Omise นะคะ มาร่วมกับ PHP นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวอย่างในของการชำระเงินด้วยบัตรเครดิต แล้วก็อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งค่ะ อย่างแรกก็คือเดี๋ยวจะพามาดูหน้าตาแล้วก็การทำงานของตัวระบบ Omise นะคะว่า เขามีหน้าตาในการชำระเงินอย่างไรนะคะ ในเริ่มแรกก็คือเราจะต้องมีปุ่มในการชำระเงินตรงนี้ก่อนนะคะ เมื่อกดเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Pop up ของตัว Omise ค่ะซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับแต่งหน้าตาไม่ว่าจะเป็นโลโก้ ชื่อต่างๆตรงนี้นะคะ สามารถปรับแต่งได้รวมไปถึงสี ซึ่งตรงนี้นักพัฒนาระบบก็สามารถจะมีส่วนในการปรับแต่งตรงนี้ให้ ซึ่งพอเริ่มแรกอะค่ะ มันก็จะ default หรือว่าตั้งต้นเริ่มค่าอยู่ที่การชำระเงินด้วยบัตรเครดิตหรือเดบิต นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัว another method นะคะ หรือการชำระเงินในแบบอื่นๆ อย่างเช่น Internet Banking True Money Rabbit Line Pay Lotus อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะมีให้ ซึ่งในส่วนรูปแบบการชำระเงินนะคะต่างๆเนี่ยสามารถดูได้กับทางเว็บไซต์ของตัว Omise นะคะ ซึ่งเขาจะมี รูปแบบการชำระเงินต่างๆ ตรงนี้ให้เราได้ดู เป็นเหมือนกับเป็นคู่มือการใช้งานของทางฝั่งพัฒนาระบบค่ะ โอเค ถ้าสมมติว่าเราเลือกเป็น Internet Banking นะคะ แล้วก็ ในที่นี้เนี่ยเรายกตัวอย่างเป็นของ SCB เมื่อเรากดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะไปหน้าชำระเงิน อันนี้จะเป็นในส่วนของการชำระเงินแบบจริง นะคะ อันนี้จะยังไม่ใช่ในส่วนของตัว test เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัว test กันค่ะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว test ของระบบ Omise นะคะ ก็คือเรากด Pay Now แล้วก็ Another Method แล้วก็เลือก SCB ก็จะเป็นในหน้าของ ในส่วนของการ test ของตัว Omise นะคะ ซึ่งจะมี 2 ปุ่มนี้ให้เราได้เลือกใช้ แล้วก็เรื่องการส่งค่ากลับต่างๆนะคะ พอเรากด success ปุ๊บ มันก็จะกลับมาที่หน้าเดิม นะคะ หน้าที่เราได้ตั้งค่าไว้ในส่วนนี้ค่ะ ทาง Omise เขาก็จะมีการปรับแต่งหลังบ้านอะไรให้เราได้ เลือกใช้ นะคะ โอเค ทีนี้เราได้ดูในส่วนของการทำงานของตัวหน้าเว็บไซต์ หรือตรงตัวหน้าตาของมัน ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว โค้ดของฝั่งเราบ้างนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูองค์ประกอบก่อนว่าถ้าเราจะนำมาใช้เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกคือเราต้องไปดาวน์โหลดตัว Omise ของที่เป็นตัว SDK ก่อน เข้ามาใช้ ซึ่งในที่นี้เราใช้ของ PHP นะคะ ทาง Omise ทางเว็บไซต์อะค่ะ เขาจะมีให้ดาวน์โหลดตัว SDK ตรงนั้นอยู่ ถัดมาก็คือในส่วนของไฟล์ HTML หรือว่าไฟล์ตัวหน้าตาของเราเนี่ยแหละค่ะ ตัว interface ของเรา ที่จะเป็นตัวหน้านี้นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวฟอร์มของมันนะคะ โดยที่ตัวแบบฟอร์มตรงนี้ก็คือจะเป็นใช้ name นะคะ check out form ซึ่งมันจะเป็น name ของทาง Omise ที่เขาใช้อยู่ แล้วก็ method get แล้วก็ action เป็นไฟล์ PHP ที่เราจะเข้าไปในส่วนของ ในการเชื่อมต่อตัว API หลังบ้านอีกทีหนึ่งค่ะของ Omise เขา ถัดมาเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของ Omise JS นะคะ ซึ่ง เราก็ใช้ในส่วนของแท็กตัวJavaScript ตรงนี้ได้เลย ซึ่งเราก็ใส่ตาม ที่เห็นนี้นะคะ src ก็จะเป็นตัว Omise JS ที่เราจะไปเรียกมา ถัดมาก็จะเป็น Data Key ในส่วนนี้ค่ะ ก็คือจะเป็น Public Key นั่นเอง ซึ่งเราสามารถที่จะไปรับได้จากหน้าแดชบอร์ดของ Omise ที่เราสมัครไว้ค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบก็คือแบบทดสอบแล้วก็ แบบที่ใช้จริงนะคะ โอเค ถัดมาคือ Data Image ค่ะ ส่วนนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้ เราอาจจะเปลี่ยนตรงโลโก้ในส่วนนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือตัว Data Image ถัดมาก็จะเป็นตัว Data Amount นะคะ ก็คือ จะเป็นการรับชำระเท่าไหร่ ให้เราใส่ศูนย์เข้าเพิ่มไปอีก 2 ตัวค่ะ ซึ่งทาง Omise เนี่ย มันเหมือนกับเป็น format ของเขานะคะ อย่างถ้าเราชำระ 400 ในที่นี้เราก็เติมศูนย์เข้าไปอีก 2 ตัวค่ะ หรือจะคูณด้วย100ก็ได้ ถ้าเราแบบว่ารับค่าราคามาจากที่อื่นนะคะ ต่อมา Data Currency ก็คือเป็นนามสกุลเงินค่ะ เราอยู่ประเทศไทยเราก็ใช้ THB Data Button Label ตัวนี้ค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของชื่อ ตัวกดชำระเงินนั่นเอง เราใช้คำว่า Pay Now นะคะ ถัดมา Data Frame Label อันนี้ก็คือจะเป็นชื่อเฟรมของมัน Data Submit Label อันนี้ก็คือจะเป็นชื่อปุ่มที่อยู่ใน Pop up การชำระเงินค่ะ นี่ก็คือตัว Check Out นะคะ แล้วมันจะต่อด้วยเงินที่ชำระให้ไว้อยู่แล้ว ถัดมาก็จะเป็น Data Another Payment Method ในส่วนนี้ค่ะก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าจะเป็นการระบุว่า เราจะใช้วิธีการชำระเงินแบบใดบ้าง อย่างในที่นี้ก็คือใช้ credit card แล้วก็ internet banking ของตัว SCB นะคะ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งการชำระเงินถ้าจะเป็นแบงก์อื่นๆนะคะ เราก็สามารถไปดูของคู่มือของ Omise เขาได้นะคะ อันนี้คืออยู่ใน internet banking ก็ถ้าจะเป็นอของกรุงศรีก็จะเป็น internet banking BAY หรือว่าบางกอกแบงกิ้งก็จะเป็น BBL กรุงไทยก็จะเป็น KTB แล้วก็ SCB ก็จะลงท้ายด้วย SCB ค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกตัว source type ตัวนี้ไปใช้ได้นะคะ ซึ่งตามแต่ที่Omise เขารองรับด้วย อันนี้ก็คือในส่วนของตัวหน้าตาที่เราเห็นนะคะ ว่าตอนกด pop up ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำหน้าตาให้เราออก มาได้เลย ซึ่ง ตรงนี้นะคะสามารถปรับแต่งได้นะคะ โดยใช้ CSS ก็ได้ค่ะ ถัดมาเนี่ย อันนี้คือในส่วนหน้าฟอร์มเมื่อกด submit ลงมา มันก็จะไปที่ไฟล์ test.php ไฟล์ .php ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นในส่วนของการรับค่า แล้วก็เป็นการรับชำระเงิน ซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับตัว API อีกทีหนึ่ง แล้วก็เชื่อมต่อกับตัว SDK ของเรา โดยที่สิ่งที่ได้รับมานะคะ ก็จะเป็นตัว รหัสโทเค็นนะคะ ซึ่งลักษณะถ้าเราเห็นจากตรงนี้ค่ะ คือมันจะมีความแตกต่างกันตรงที่ ถ้าเป็น Omise Token เนี่ย มันจะเป็นการรับโทเค็นที่เป็นการชำระเงินด้วยบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตนะคะ ส่วน Omise Source เนี่ยก็คือจะเป็นเลขโทเค็นเหมือนกัน แต่จะเป็นการชำระเงินในรูปแบบอื่น เช่น Internet Banking True Wallet Lotus อะไรต่างๆ ที่ ไม่ใช่การชำระเงินด้วยบัตรเครดิตเดบิตค่ะ ซึ่งถ้าเราชำระเงินด้วยบัตรเครดิตเราก็ เรียกใช้ตัว token ตัวนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็ระบุตัวแปร URL แบบนี้นะคะ แต่ว่าของ บัตรเครดิตอะค่ะ มันจะใช้ API ของตัวชาร์จตัวนี้ นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการชำระเงินอื่น ก็คือเราจะใช้ Omise Source นะคะ แล้วก็ตามด้วย Key Token อันนี้คือหลักในการเรียกใช้ตัว API จะต่างกัน ถัดมาก็คือเราก็ไปเรียกตัว Library ของ Omise ที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะคะ หรือตัว SDK นั่นแหละ ถัดมาค่ะ เราก็ตั้งตัวแปรขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะไปเรียกใช้ตัวเวอร์ชันไหนเราก็ระบุไปค่ะ แล้วก็ public key แล้วก็ secret key นะคะ ซึ่งในส่วนของตัว SDK เขาอะค่ะ เขาก็จะรับรู้เองว่า เราใช้ตัวแปรใช้รหัสแบบนี้ คีย์แบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะ การทำงานของมันในการเรียกใช้มันจะต่างกันตรงที่ถ้าเป็นแบบการ์ดนะคะ credit card เราจะใช้เพียงแค่ Omise Charge Create อย่างเดียว เราก็ระบุไปว่า amount จำนวนราคาเท่าไหร่ currency แล้วก็ card ตัวนี้ค่ะ ก็คือจะใส่เป็นเลข token เข้ามา เนื่องจากว่ามันเป็นระบบความปลอดภัยของตัว Omise นะคะ ซึ่ง เราจะไม่เรียกแบบเรียกช่องชื่อเข้ามา เรียกช่องรหัสการ์ดเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ มันจะยุ่งยาก ซึ่งตรงนี้เขาได้ ทำ ไว้อยู่ในตัว Key Token ตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ว่าเราส่งเข้ามาค่ะ แล้วก็ไปเรียกใช้ แล้วก็ description นะคะ แล้วก็จะมีตัวอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งให้เราได้ส่งค่านะคะ อันนี้คือในส่วนของตัว credit card แล้วก็ตัวเดบิต ถัดมาอันนี้ก็คือจะเป็นการชำระในรูปแบบอื่นๆนะคะ ซึ่งในการใช้เรียก API เนี่ย จะ2ขั้นตอนนิดนึงค่ะ ในส่วนแรกก็คือ เราจะต้องไปเรียกใช้ Omise Source นะคะ Omise Source Create แล้วก็ใส่จำนวนเงิน หน่วย แล้วก็ type ในการชำระเงินค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ตัว JSON กลับมานะคะ มันก็จะ response กลับมา ในรูปแบบของตัว JSON เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของสิ่งที่มันส่งกลับมานะคะ อันนี้คือสิ่งที่เป็น object source ส่งกลับมา จะเป็นพวก ID ต่างๆ จำนวนเงิน ประเภท type ต่างๆ เบอร์โทร อะไรพวกนี้ค่ะ พวกอีเมลนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการส่งค่ากลับมาที่เป็น Internet Banking นะ โอเค แล้วส่วนถัดมาค่ะ พอเราได้ข้อมูลเหล่านี้กลับมาแล้วเนี่ย เราจะต้องไปทำอีกขั้นตอนหนึ่งคือเป็น Omise Charge ซึ่งในส่วนนี้พอมันจะได้ในส่วนของพวก Source ID ต่างๆ ที่มันได้กระทำในส่วนของตัว API ไปแล้วนะคะ เราก็เอามาเรียกใช้ โดยในส่วนของ Omise Charge ตรงนี้เราก็ระบุจำนวน Currency Return URI URI ในที่นี้ก็คือเหมือนกับ ถ้าสมมุติเราชำระไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะให้มันไปหน้าไหนต่อนะคะ ในที่นี้เนี่ยก็คือจะเป็นการส่งค่า กลับมาที่ หน้าแบบฟอร์มเดิมของเรานะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือใช้ตัวแปรที่ลัดคิวนิดนึงก็คือใช้ตัว server HTTP reference ค่ะ ต่อมาอันนี้ก็คือจะเป็น source นะคะ เราก็คือส่งเป็น source ID เข้าไป จากที่เราได้ create ตัวนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นสิ่งที่มันจะส่งค่ากลับมาในส่วนของ Omise Charge ก็คือ URL ที่จะไปที่หน้าของ การชำระเงินนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูในส่วนของที่มัน response กลับมา อันนี้คือสิ่งที่ส่งค่ากลับมาให้เรานะคะ ก็จะเป็น JSON ซึ่งมันจะส่งพวก ID ต่างๆ location นะคะชาร์ตต่างๆ ตัว payment currency ถ้าอันไหนมีพวก รูปบาร์โค้ดอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะส่ง URL มาให้เหมือนกัน อย่างที่เห็นนะคะ โอเค สิ่งที่เราจะใช้ในส่วนของถัดไปก็คือตัว Authorize URL ซึ่งจะเป็นในส่วนของ การที่ไปที่หน้าของ การชำระเงิน นะคะ ของธนาคารต่างๆ หรือว่าของ Lotus หรือว่าทางด้านหน้าของตัวสแกน QR code พวกพร้อมเพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมาที่หน้านี้ ซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของ คำสั่ง header location เพื่อที่จะไป หน้านั้นได้เลย อันนี้ก็คือเป็นส่วนของการใช้งานคร่าวๆ ในส่วนของ ใช้ในการพัฒนาระบบ แล้วก็การใช้ระบบของ Omise ร่วมกับของ PHP ค่ะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ